ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ ค่ำยามเย็นแล้วนะคะ นกกาก็บินกลับไปหมดแล้วนะคะ นกเสียงกานะคะ ธรรมชาตินะคะ แบบบ้านๆนะคะ หลังตะวันตกดินนะคะ ด้านทิศตะวันตกครึ้มไปแล้วนะคะ แต่ทิศตะวันออกก็ยังสว่างอยู่นะคะ ทิศใต้นะคะ ทิศใต้ ทิศใต้ยังสว่างอยู่นะคะ แต่ว่าทิศตะวันตกนี่พอตะวันตกก็เริ่มหลัวแล้วนะคะ ฟ้าเริ่มหลัวแล้วนะคะ ท้องฟ้า ยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็รดน้ำต้นไม้ด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอด้านหน้าบ้านนะคะ มาชมตะวันตกดินนะคะ ตกไปแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศ ลมเย็นพัดโชยนะคะ นกกาก็ยังบินกลับรังกันอยู่นะคะ นี่นะคะ ตัวเล็กนะคะ นู่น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  <laughs> นกนะคะ นกยังบินกลับรังกันเลยนะคะ นี่นะคะ บินว่อนเลย บรรยากาศนะคะ ก็ธรรมชาติอยู่ไม่ไกลจากตัวเรานะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องไปเสาะหาที่ไหนนะคะ ออกมายืนหน้าบ้านก็ได้เห็นธรรมชาติ บรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ นกก็ยังมีบินอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็กลับรังกันแล้วนะคะ พลบค่ำแล้วนะคะ พลบค่ำแล้ว ก็ตะวันลับฟ้าไปแล้วนะคะ นี่นะคะ นกก็ยังมีบินยังกลับรังกันไม่หมดนะคะ นี่นะคะ ท้องฟ้าก็ออกสีส้มสีส้มนะคะ ตะวันลับฟ้าไปแล้วนะคะ แต่ก็นี่นะคะ นก <laughs> นกนะคะ นกก็ยังบินว่อนกันอยู่นะคะ นี่นะคะ <laughs> กลับรังกันถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนี่ยนะคะ บินวนกันอยู่นะคะ นี่นะคะ ไม่รู้กลับรังกันถูกหรือเปล่านะคะ ก็ธรรมชาติบรรยากาศบ้านๆยามเย็นนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาส่งนกส่งกาบินกลับรังนะคะ ก็วิถีชีวิตนะคะ ชาวบ้านชาวบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ธรรมชาตินะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ ส่งตะวันแล้วก็ส่งนกกลับรัง เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ